เจ้าของเก่าบอกว่าล้อแม็กยังผ่อนไม่หมดเลยนะคะ มา turn รถกับเราไปนะ มาส่งต่อรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เลขไมล์90,000 โลกับ 4 ประตูนะคะ คันนี้เป็นตัว X-SERIES 1.9 เป็นตัว Hilander เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้เขาแต่งหล่ออะไรมาให้บ้างนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam ค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะคะ แล้วแม็กเวลหล่อๆนะคะที่รักจ๋ามาพร้อมรีโมท immobilizer นะคะ คันนี้ภายในของเขานะคะ สวยกริบเลย มาพร้อมกับปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ 6 speed เบาะหนังสวยๆ ตัดด้วยด้ายแดงนะคะ แล้วห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางนั่งสบาย ถ้าใครสนใจนะคะ รีบเลย คันนี้ด้านหลังของเขานะคะ เจ้าของเก่าติดคาร์บอยด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ติดจากบริษัทที่ได้รับการยอมรับนะคะกล้องมองหลังมีมาให้พร้อมค่ะ สวยกริบบันไดท้ายก็มีมาให้พร้อมนะคะ วันนี้จัดมาให้ในราคา 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจเลทผ่อนตัดใบเทาตลอดอายุสัญญาจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ว่าสนใจด้านล่างได้เลยค่ะ